สวัสดีค่ะ เข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆ อันนี้เป็นนัตโตะจากญี่ปุ่นนะคะ เราจะมาลองดูว่าเป็นยังไง ครั้งแรกที่เคยเห็นนัตโตะแบบนี้นะคะ เป็นของชอบอย่างหนึ่ง เดี๋ยวนะ ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ มันจะเป็นอย่างไรว้ายอืม อันนี้เป็นของฝากจากจังหวัดอิบารากินะคะ นัตโตะห่อฟาง เคยเห็นแต่ในการ์ตูน ไม่เคยเห็นของจริงนะ อืม กลิ่นลอยมาแล้วอ่ะ นี่อ่ะ กันไกลกันไกล เออ ถ่ายไกลจัง ไม่ถ่ายใกล้ๆเหรอ
มันไม่เห็นหน้า
อ่า ต้องเห็นหน้าด้วยเหรอ
เข้ามาซูมให้ดู
ว้า แล้วยังไงต่ออ่ะ เขาได้สอนมาไหม <gasps> โอ้ my god
เสียแล้วเหรอ
เปล่า ประหลาดมาก
เออ เอาไม่เคยเห็นเหรออย่างเงี้ย
เฮ้ย
ทำไมไม่เคยเห็นอยู่ญี่ปุ่นตั้งนาน
เป็นแบบนี้เลย
นี่คือสีอย่างที่ควรจะเป็นใช่ไหม
ใช่ใช่ โอ้ my god ตื่นตาตื่นใจมาก ถ่ายถ่ายรูป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายวิดีโอก่อนแล้วกันเนาะ
อืม
อ่ะ ถ่ายรูปไหมอ่ะ
งั้นปิดก่อนนะวิดีโอ
เออ เราจะมา เราจะมาแงะกันนะคะ
อืม
อืม
มันคือถั่วเน่าใช่ไหม
มันคือถั่ว อย่าพูดว่าถั่วเน่า เรียกว่าถั่วหมักดีกว่า
มันก็คือถั่วเน่า ถั่วที่เน่าแล้ว
<laughs> คอมี่ถั่วหมัก
แล้วทำไมถึงกินได้อะ
ก็มันไม่ได้เสียไง ถ้าเสียมันก็ราขึ้นสิ
อู้ อู้
ว้าว ดูดีมากเลยอะ
ดูมี experience มากขึ้น
เออ
ดู added value ในการกินมากขึ้น
แต่ดูแบบนี่คือกูต้องกินฟางเหรอฟาง
ดู ดู authentic
เขาคงล้างแล้วใช่ไหมอะฟางเนี้ย ที่กินถั่วหมักนะคะ เขาบอกว่า ให้ ให้คนสักแบบร้อยครั้งอะไรอย่างเงี้ย ให้มันเหนียวเหนียว จริงๆคือ ถ้าคนที่ชอบยางเหนียวเหนียวอ่ะ คือคนเยอะๆ มันก็จะยิ่งมียางเหนียวเหนียวออกมาเยอะขึ้นนะคะ เพราะงั้น
อี
อะไร อร่อย อร่อยจะตาย คือเมื่อก่อนก็กินไม่เป็นนะ กินสักประมาณ สามสี่ รอบอะ พอกินเป็นแล้วมันก็จะอร่อยเอง ต้อง แรกๆมันต้องฝึกนิดนึงนะคะ เป็น acquired taste
และจริงๆ
เป็น acquired taste สรุปใช้ภาษาผิดหรือเปล่า acquired taste
ถูกแล้ว
เหรอ ถูกแล้วเหรอ อ้าว ไม่เห็นมีซีอิ๊วเลยอ่ะ ทำไมยูไม่มีซีอิ๊วให้อ่ะ
มีเปล่า เหมือนจะมีนะ
ไม่มีอ่ะ มีแต่ มีแต่อันเนี้ย ซีอิ๊วบ่มี ถ่ายอยู่ใช่ไหม
อืม
แป๊บนึงนะ โชยุเออเป็นโชยุของเมืองไทย
เหมือนกันนั่นแหละ
ใช่มันก็แต่ว่ามันก็ถ้าเป็นโชยุของไอ้นัตโตะเองอะมันจะอร่อยกว่า มันไม่มีหรอ
อืม
ส่วนใหญ่เขาจะ ส่วนใหญ่เขาจะทำรสชาติมาให้มันเข้ากัน อย่าสำคัญคืนนี้นะคะ มัสตาร์ด ต้องใส่ทุกครั้ง
เพราะว่า
เพราะมันอร่อย <laughs> ถ้าไม่ใส่รสชาติมันก็จะแบบแบนๆนิดนึง
ไหนไหน
มันจะแบบเผ็ดพิลิพิลิ
อืม
อืมก็ใส่โชยุ
ไม่เยอะมาก
โอเค ไม่เยอะมาก แล้วก็คน
คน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 
จับตัวแข็งมาก นี่นะแก้มเบียร์คือเด็ดมากอะคนแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะว่ายิ่งคนเยอะมีความหนืด มีความหนืด มียางออกมาเยอะขึ้น
คือเหนียวแล้วอร่อยเหรอ
ก็อร่อยอะ ถ้าชอบยางก็จะอร่อย
มันไม่อีอีอ่ะ
อืม ไม่อีอี คืออย่างที่บอกว่าถ้ากินจนชินแล้วมันก็จะอร่อยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะให้ให้กินให้ดูปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโฟกัสโฟกัส
กินให้ดูไหม
อ่ะดิ
นี่จะชิมให้ดูหนึ่งคำนะคะ ก็ถ้าคนที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องดูก็ได้นะ น้ำลายหกเลยอะ หิว <laughs> แป๊บนึงนะ การกินนัตโตะนะคะ ที่ที่ดีก็คือมันจะมียางยืดๆออกมา ว้าย เป็นอาหารเช้าของคนญี่ปุ่นนะคะ จริงๆแล้ว อืม อืม มันเย็นอะ
ไม่อร่อยเหรอถ้าเย็น
แข็งอะ
ต้องกินกับข้าวร้อนๆสิ
อืม
ใช่ไหม
ต้องคนอีก เพราะมันหนืดใส่ซีอิ๊วเพิ่มหน่อย ก็โอเคอะ อร่อยดี แต่ว่าถั่วมันเม็ดใหญ่ไปหน่อยอะ ชอบถั่วเม็ดเล็กกว่านี้ มีความเรื่องมาก นัตโตะนะคะ มีถั่วหลายแบบ ก็มีถั่วหลายไซส์ ก็แล้วแต่ความชอบนะคะ ถั่วเม็ดกลางๆกำลังอร่อย อันนี้เม็ดใหญ่นิดนึง ก็ใช้ได้ อร่อยอยู่ เจอกันนะคะ